สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเลขสวยพารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบแนวทางในส่วนของหวยฮานอยนะคะ แล้วก็ฮานอย VIP ด้วยกันนะคะ เมื่อวานเป็นยังไงกันบ้าง ได้มีใครตามเลขของที่แอดให้บ้างไหมเอ่ยนะคะ เมื่อวานก็เข้าตรงๆเลยในส่วนของ 69 นะคะ ส่วนวันนี้จะเป็นเลขอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เช่นเคยทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ แล้วก็ไม่สนับสนุนหวยคาสิโนบ่อนออนไลน์ทุกชนิดด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ เชิญไปรับชมกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะของเราได้เด่น0นะคะ รอง 7 แล้วก็ 5 ค่ะ ในส่วนของเลขเด่นแล้วก็เลขรองของเราเช่นเคยนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆอาจจะเอาไปจับกับตัวเลขที่อยู่ในใจของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็ได้นะคะ เพราะว่าใน 3 เลขนี้ของเราอะค่ะ มักจะมา 1 เลขไม่เคยหลุดเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นในส่วนของจับเลขเจาะ 3 ตัวนะคะ จะมี 082 328 750 070 958 แล้วก็ 060 นะคะ ส่วนเจาะเลข 2 ตัวค่ะ ของเราได้ 78 58 07 27 95 23 28 56 แล้วก็ 08 นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีตัวเลขถูกใจกันบ้างไหมเอ่ย สูตรของเราก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงวันนี้แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ มีโชคมีลาภกันเช่นเคยค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ